เรื่องศาสนาอิสลามจะทำลายพุทธศาสนาในเมืองไทยเนี่ยมันไม่หมดไปจากโลกนี้จริงๆนะครับ ผมแปลกใจว่าทำไมคนไทยกลับคือยิ่งนานวันแล้วเรายิ่งมีความเชื่อเรื่องพวกนี้มากขึ้นน่ะ ไอ้รูปที่ผมใช้นี่เป็นรูปที่ ถ่ายที่ปีนังนะครับ อันนี้เป็น โบสถ์ของคริสต์ชื่อว่าเซนต์จอร์จนะครับ เป็นโบสถ์ที่มีอายุประมาณสองร้อยปี ผมใช้อันนี้ขึ้นมาเพื่อจะบอกว่า ในปีนังเป็นที่ที่หนึ่งซึ่งมีความหลากหลายในทางศาสนามากนะครับ แล้วก็คนสามารถอยู่ด้วยกัน ได้โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันนะ อย่างที่ผมเล่าไปแล้วในคลิปที่เที่ยวปีนังนะครับ เราแม้จะเป็นชาวพุทธนะครับ ผมเป็นพระผมสามารถเข้าไปในโบสถ์คริสต์เข้าไปในมัสยิด อิสลามเข้าไปในวัดฮินดูแล้ว กลับได้รับการต้อนรับอย่างดีมากนะครับ ที่จริงผมลืมพูดถึงเรื่องวัดฮินดูไปนิดหนึ่ง ผมเคยไป โบสถ์พราหมณ์ที่อยู่ข้างเสาชิงช้านะครับ ผมกลับไม่ได้รับการต้อนรับอย่างดีเท่ากับตอนที่ผมไปอยู่ปีนังนะครับ ผมรู้สึกว่าที่นี่คนที่เป็นพราหมณ์ที่อยู่ในนั้น ผมขอโทษนะครับ ถ้าเกิดว่า เพราะว่าบางทีอาจจะไม่ใช่ทุกคนในวันวันนั้นผมโชคร้าย ผมไปเจอคนคนหนึ่ง ซึ่งแกไม่ค่อยยินดีต้อนรับเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วแกไม่ยิ้มด้วย คือเข้าไปแล้วแต่เขาต้อนรับเฉพาะพวกฆราวาสไงนะครับ คนที่เข้าไปไหว้ แต่เราพอเป็นพระแล้วมันดูเหมือนคนต่างศาสนา แล้วเหมือนเราจะมาย่ำยีจะมาทำอะไรแบบนั้น คือทำไมเนี่ยครับ เราเรามีความคิดพวกนี้อยู่ ในกรณีที่เราเห็นคนอื่นที่ซึ่งนับถือศาสนาต่างกัน แล้วมันเป็นในไทยนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นอีกหลายที่ ถ้าเกิดว่าที่ที่นั้นเป็นที่ที่มีคนคลั่งศาสนาอยู่ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ใช่ปีนังนะครับ คือที่ผมยกอันนี้ขึ้นมาเพราะว่า ประเด็นเรื่องบอกว่าศาสนาอิสลามจะทำลายศาสนาพุทธแล้วมันมันเริ่มมีขึ้นมาอีกแล้ว ที่จริงมันมีมานานแล้วนะครับ ผมเคยพูด ถึงท่านอภิชาติไว้ตั้งแต่ท่านพูดเรื่องการเผามัสยิดเพื่อแลกกับศพคนพุทธหนึ่งศพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็โชคร้ายมากเลยนั้น ตอนนั้นผมพูดไว้สองคลิปนะครับ แล้วผม deactivate ออกมาจาก Facebook แล้วไอ้คลิปนั้นมันก็เลยถูกลบไปพร้อมกับ Facebook นะครับ เวลามัน Facebook มันหายไป แล้วก็มีคนซึ่ง หวังดีนะครับ ที่จริงท่านก็เจตนาร้ายนั่นแหละนะครับ ท่านก็เซฟวิดีโอของผมไว้อันหนึ่งแล้วโชคร้ายมากเลยท่านไปเซฟอันหลังไว้นะครับ คือที่จริงผมกลับรู้สึกว่าไอ้คลิปแรกมันโอเคกว่า แต่ว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยท่านก็ช่วยเซฟอันหลังไว้ให้ แล้วท่านก็ไปไปโพสต์ พยายามจะบอกว่า ช่วยรับฟังความโง่ของผมนะครับ ว่าผมเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็พูดผิดๆแบบนั้นนะครับ แล้วก็แต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องขอบคุณท่านเพราะว่ามันทำให้คลิปนี้แล้วสุดท้ายมันได้ไปอยู่ใน YouTube นะครับ ก็กลายเป็นว่ามันถูกเซฟไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วอันนั้นผมก็พูดเรื่องรัฐโลกียวิสัย เรื่องความเข้าใจผิดระหว่างศาสนา เรื่อง การเกลียดศาสนาอิสลามเป็นอิสลามโมโฟเบียอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็พอมีประโยชน์อยู่แหละนะครับ แต่ว่าผม คือแน่นอนผมจะไม่พูดซ้ำเรื่องเดิมแล้วนะครับที่ผมจะพูดก็เพื่อจะ มาเตือนใจคนว่า เราอย่าคลั่งศาสนามันมากเกินไปนะครับ คือผมไม่ได้บอกว่ามันไม่มีคนมุสลิมที่อยากจะทำลายศาสนาพุทธเลยหรอกนะครับผมไม่ได้พูดแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่ามันมีคนที่คิดแบบนี้อยู่จริง แต่ทั้งนี้ผมก็เชื่อในทำนองแบบเดียวกันว่าผมก็เชื่อว่าคนพุทธจำนวนมากและมากกว่าอิสลามด้วยซ้ำที่อยากจะทำลายศาสนาอิสลามในเมืองไทยตอนนี้นะครับ เรายอมรับอันนี้ไหมครับคือความโหดร้ายมันมีอยู่ในตัวของทุกคนนะครับท่านอย่ามองว่าคนอื่นโหดร้ายอย่างเดียวผมเคยอธิบายไปว่า ไอ้ความโหดร้ายประเภทนี้มันมีง่ายมากนะครับเช่นผมพูดแล้วท่านไม่ไม่ถูกใจผมท่านก็อยากจะทำลายผมแล้วใช่ไหม เนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ศาสนาที่มันเชื่อว่า คำสอนของตัวเองถูกทางแล้วคนอื่นไม่ถูกทางอ่ะมันมีความพยายามที่จะทำแบบนี้ทั้งนั้นแหละนะครับ ง่ายๆนะครับเราเชื่อไหมครับว่าคนมุสลิมจำนวนมากเชื่อว่าการจะได้ไปเจอพระเจ้าในโลกสวรรค์ข้างหน้าจริงๆอ่ะมันคือการต้องมาเดินตามทางที่มูฮัมหมัดขีดไว้ให้ใช่ไหมเพราะนั้นคือการต้องต้องมายอมศิโรราบแล้วยอมจำนน ต่อคำสอนของกุรอานมันจะทำให้เราไปตรงทางนั้น เราเชื่อไหมครับว่าคนมุสลิมเชื่อแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราเชื่อไหมครับว่าคนพุทธก็เหมือนกันเชื่อว่าการที่เราจะก้าวถึงสวรรค์หรือก้าวถึงนิพพานเป้าหมายสูงสุดของเราได้นะ เราต้องมาปฏิบัติตามมรรคแปดเราต้องมารักษาศีลห้าเราต้องเป็นคนพุทธเราต้องมาเข้าวัดอะไรอย่างเนี้ย การที่เราทำแบบนี้นะครับถ้าเราเชื่อแบบนี้ เราก็จะต้องต้องมองคนอื่นว่าคนอื่นผิด และถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็อยากจะทำให้ทุกคนมาเป็นแบบเรา เราอยากให้ทุกคนมีศีลห้าแบบเราไหมครับ เราอยากให้ทุกคนเคารพพระแบบเราไหมเราอยากให้ทุกคนกราบพระพุทธรูปในแบบที่เรากราบไหม เราอยากให้ทุกคนเชื่อพุทธวจนะในแบบที่เราเชื่อไหม เราอยากให้ทุกคนไปวัดพระธรรมกายในแบบที่เราไปทำบุญทุกวันอาทิตย์ไหมเราอยากให้ทุกคนไปสวนโมกได้รู้จักท่านพุทธทาสได้มาอ่านคู่มือมนุษย์ในแบบที่เราเป็นไหมเราอยากให้ทุกคนหันมาศรัทธาท่านประยุทธ์โตซึ่งคนที่เป็นคนที่เก่งมากเขียนหนังสือพุทธธรรมมาเพื่อจะมาชี้ว่าอะไรผิดอะไรถูกถ้าทุกคนเป็นแบบท่านประยุทธ์โตเราก็จะเป็นสัมมาทิฏฐิกันทั้งโลกเราอยากเป็นแบบนี้ไหมครับ คือถ้าเราเชื่อแบบนี้นะครับมันจะไม่แปลกเลยที่คนก็จะเชื่อว่ากุรอานดีที่สุดนะเขาก็อยากจะให้ทุกคนไปละหมาด ในมัสยิดพร้อมกันอยากจะให้ทุกคนมีทัศนะมีโลกทัศน์ในแบบเดียวกันในการดำรงชีวิตแบบมุสลิมแบบอิสลามใช่ไหม คือมันเป็นธรรมชาติมากใช่ไหม ไอ้การที่เราเชื่อแบบนี้ครับมันจึงนำมาสู่การที่เราต้อง convert คนอื่นให้เป็นแบบตัวเรานะครับ คราวนี้ผมก็เลยไม่ปฏิเสธไงว่า มันจะมีมุสลิมที่อยากจะทำให้ทุกคนในเมืองไทยเป็นคนมุสลิมไหมผมเชื่อว่ามีแน่ใช่ไหมครับแล้วก็แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณเป็นมุสลิมแล้วเราเคร่งศาสนาเราก็จะเป็นแบบนั้นแบบเดียวกับที่เราเป็นคนพุทธแล้วเราเคร่งความเป็นพุทธแล้วเราก็อยากเป็นแบบนั้นนะครับเราอยากให้ทุกคนมาเป็นแบบนั้น เวลาเราเถียงเรื่องศาสนาในปัจจุบันนะครับเราจึงมีคำคำหนึ่งที่มาแทนเราเรียกมันว่า spiritual นะครับเป็น spirituality การที่เป็นคือถ้าพูดง่ายๆนะเขาใช้คำว่า I am not religious นะครับ but I'm spiritual ใช่ไหมแปลว่าฉันไม่ใช่คนที่เคร่งศาสนานะแต่ฉันเป็นคนที่สนใจเรื่องจิตวิญญาณ ที่จริงการเป็น spiritual มันดีกว่าการเป็น religion นะครับ religion มันติดกรอบศาสนา เช่นเวลาจะพูดเรื่องความดีความชั่วมันก็ต้องไปดูว่าพระเจ้าพูดไปในพุทธวจนะไหมพระเจ้าพูดไปในพระไตรปิฎกไหม หรือพระของเราพูดไหมท่านประยุทธ์โตพูดไหมมันนี่คือศาสนาครับ แต่ว่าความเป็น spiritual คือการพยายามหาวิธีที่เพื่อจะพัฒนาจิตใจพัฒนาตัวเองครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะพัฒนาจิตใจตัวเองได้ จะพัฒนาชีวิตของตัวเองได้ มันไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับศาสนาใดศาสนาหนึ่งครับ คนที่เป็น spiritual จะยอมรับฟังคนอื่นได้ทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าเขาพูดแล้วมันโอเค มันมีเหตุมีผล มันปฏิบัติแล้วมันใช้งานได้ แต่คนที่เป็น religious นะครับ คนพวกนี้จะคิดว่าตัวเองถูกนั่นแล้วก็คนอื่นผิด ผมอยากให้เรากลับไปดูกาลามสูตรนะครับ ผมกลับเชื่อว่าการสอนของพระเจ้าในแง่ในมิติของกาลามสูตรเป็นการสอนให้เราเป็น spiritual นะครับ ไม่ได้สอนให้เราเป็น religious person ก็คือบอกว่าอะไรที่ฟังแล้วมันใช้ได้ใช่ไหมเอาไปแล้วทำแล้วไปปฏิบัติแล้วมันได้ผลก็ให้เรายึดอันนั้นไปทำอันนั้นไป แต่ไหนที่มันทำแล้วมันใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปทำทำไปแล้วมันทำให้ชีวิตแย่ลงไม่ต้องทำแล้วอย่าเพียงอย่าไปเชื่อเพียงเพราะว่ามันเป็นคัมภีร์อย่าเชื่อเพียงเพราะมันเป็นศาสดาอย่าเชื่อเพียงเพราะเป็นคำที่เล่าลือเป็นสิ่งที่คนนิยมอย่าไปทำแบบนั้นใช่ไหม เอาก็จริงพุทธศาสนามันกลับกลายเป็น spiritual ใช่ไหมคือที่ผมพูดแบบนี้ถ้าอาจจะมองว่าผมกำลังตีความศาสนาให้มันเข้ากับความเป็นสมัยใหม่เลยนะผมไม่ได้สนใจในมิตินั้นนะครับไอ้ที่ผมจะพูดก็คือผมแค่จะบอกว่าการที่เราไม่ยอมก้าวสู่การเป็นศาสนิกไปสู่ความเป็น spiritual มันนำไปสู่ปัญหาแบบนี้แหละครับ คราวนี้ มันก็เลยต้องมาเถียงกันว่า ศาสนาพุทธได้งบมากกว่าไหมหรือศาสนาอิสลามเริ่มจะได้งบมากกว่า แล้วก็มาเถียงแล้วก็มาซัดกันด้วยข้อมูลแบบนี้ครับ เช่นบอกว่าตอนนี้คนที่เป็น อยู่ที่มัสยิดนะครับเป็นโต๊ะอิหม่ามได้รับเงินเดือน หมื่นห้าพัน สองหมื่น สามหมื่น อะไรนะครับ คือข้อมูลพวกนี้แน่นอนว่ามันโกหกเยอะมากนะครับ คือเราอย่าไปฟังเสพแล้วก็เราเชื่อ ผมก็ยังเชื่ออยู่ว่าพวกนี้ก็ได้พันห้า สองพัน สามพันในแบบที่เจ้าว่าได้นั่นแหละนะครับ แล้วนั่นหมายว่าต่อให้เขาได้มันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะได้นะครับ คือทำไมเราจะต้องไปรังเกียจว่าเราจะต้องได้รับประโยชน์อย่างเดียวใช่ไหม ผมเสนอไปแล้วว่า เราไม่ควรจะมาเถียงกันในเรื่องพวกนี้ครับ วิธีป้องกันที่จะทำยังไงไม่ให้ศาสนาอื่นเข้ามาเป็นใหญ่ในรัฐนะครับ มันก็คือการแยกศาสนาออกจากรัฐเท่านั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมสรุปสั้นๆเลยว่า เราเลิกเถียงนะครับว่าศาสนาโน้นจะมากลืนเราศาสนานี้จะมากลืนเรา เราเองเราก็อยากกลืนคนอื่นครับ แล้วนี่มันเป็นความปกติมากนะครับของศาสนิกทั้งหลายที่เป็น religious นะครับ ให้ดีที่สุดควรจะเปิดใจและเปิดตาออกมาสู่การยอมรับความเป็นสมัยใหม่ได้แล้วนะครับ ความเป็นสมัยใหม่มันคือการที่เห็นในตัวความเป็นความเป็นมนุษย์ของคนอื่นนะครับ แล้วเปิดโอกาสให้เขาเลือกในสิ่งที่เขาจะเป็นใช่ไหมเราก็แบบเดียวกันเราก็จะมีเสรีภาพที่จะเลือกในสิ่งที่เราจะเป็นแล้วการเลือกแบบนี้ครับ มันคือการเปลี่ยนตัวเองจากความเป็น religious สู่ความเป็น spiritual ครับ ทุกคนเป็นคนที่สามารถเข้าถึงและนับถือศาสนาอะไรก็ได้ในแบบที่เขาจะเป็น มันไม่ใช่การออกกฎหมายมาห้ามใช่ไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าคนนี้ได้กฎหมายมาแล้ว แล้วฉันก็จะหาพรบเพื่อให้ฉันได้ด้วย การมาแย่งกันแบบนี้มันไม่รู้เมื่อไหร่จะจบนะครับ แล้ว ตราบใดที่เราไม่ก้าวสู่ความเป็นรัฐ secular สักทีมันเถียงกันไม่จบนะครับ นี่ผมผมสรุปอันนี้จริงๆว่า เราควรจะเลิกนะครับ เลิกที่จะ หาข้อมูลเพื่อจะมาใส่ร้ายกันว่าไอ้นี้ได้ดีกว่าฉันได้ดีกว่า แล้วก็เลิกดิ้นรนสักทีนะครับ กับการที่จะไปเกาะกับรัฐ แล้วดึงเงินรัฐมาใช้ดึงงบมาสร้างมัสยิดสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างอะไรนะ ทำให้มันเป็นของเอกชนไปครับ คุณอยากจะหาเงินทำบุญทำอะไรคุณเรื่องของคุณเอง คุณไปเรียอะไรเอานะครับ แล้วศาสนาแบบนี้มันอยู่ได้นะครับ ตราบเท่าที่เกิดว่าคุณสามารถดึงดูดจิตใจศาสนิกของคุณได้ แล้วการทำแบบนี้ครับ มันทำให้เราไม่ทะเลาะกันแล้ว นี่เป็นหนึ่งเลยนะครับ สอง มันทำให้เรามีเสรีภาพที่จะเลือกเอาอะไรก็ได้ เพราะจะไม่มีรัฐซึ่งเอากฎหมายมาจัดการให้เราต้องเป็นแบบเขา นะการเป็นแบบนี้ครับ จะทำให้เราผมว่ามันจะโอเคมากเลย แล้วการพยายามทำแบบที่ท่านอภิชาติทำมันนะครับ อย่าผมผมว่าเราเลิกไปอ้างความเป็นพม่าความเป็นอะไรพวกนี้คือการไปอ้างพุทธศาสนาแบบพม่าแล้วก็จัดการอิสลามมันแย่มากนะครับ อันแรกเลยคือพม่าไม่ได้เป็นรัฐประชาธิปไตยในแบบที่มันควรจะเลียนแบบนะครับ แล้วมันเป็นรัฐที่ พระมีอิทธิพลมากต่อจิตใจผู้คนแล้วจะพูดให้เขาเป็นยังไงก็ได้ คือท่านอย่าคิดว่าท่านวิราทุ ถูกแล้วก็ทำเพื่อพุทธศาสนาอยู่แล้วผมไม่ได้บอกว่าวิราทุเป็นคนแย่นะครับ ผมกลับมองว่าวิราทุก็เป็นแบบเดียวกับอภิชาตินั่นแหละนะครับ คนพวกนี้รักศาสนาต้องการจะปกป้องศาสนาอย่างมาก แต่คนพวกนี้ไม่เคยเติบโตเลยในเรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่อง รัฐ secular ใช่ไหมแล้วเป็นนี่เป็นเรื่องที่ท่านควรจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ พระไม่ได้ไม่ใช่พระทุกรูปนะครับที่เห็นด้วยกับท่านอภิชาติ พอๆกับไม่ใช่พระทุกรูปที่เห็นด้วยกับท่านวิราทุ ท่านเอาก็จริงท่านวิราทุเป็นคนส่วนน้อยนะครับ มีพระที่ท่านเป็นสังฆนายกะ ของพม่าเนี่ยนะครับ ท่านก็ออกมาพูดในให้สัมภาษณ์กับอิรวดีแล้วเป็นหนังสือพิมพ์ของพม่า ว่า ว่าท่านท่านเองท่านก็เห็นด้วยว่า ควรจะเอา วิราทุไปขังคุกใช่ไหมคือที่พูดแบบนี้ไม่ใช่เพื่อจะลดทอนสิทธิเสรีภาพของพระนะครับแต่เพราะท่านเห็นว่าสิ่งที่วิราทุพูดไม่ว่าจะเป็นการเทศหรือยังไงก็มีแต่การยุยงให้คนเกลียดทะเลาะแล้วก็ฆ่ากันในที่สุด แต่คนพวกนี้เลวร้ายนะครับผมไม่ได้บอกว่าผมเสนอแบบเดียวกันว่าให้จับท่านอภิชาติไปติดคุกเลยผมไม่ได้พูดแบบนี้นะครับผมอยากจะเสนอว่า คนไทยทุกคนนะครับรวมไม่ว่าจะเป็นคนพุทธคนมุสลิมแม้แต่ท่านอภิชาติอะไร เราหันมาสนับสนุนรัฐ secular นะครับรัฐ secular เป็นรัฐที่เราจะไม่เอาศาสนามายุ่งกับรัฐ พระ โตอิหม่ามแล้วไม่ว่าใครก็ตาม จะไม่ได้รับสิทธิพิเศษอะไรเลยจากรัฐนะครับเราต้องยอมที่จะเสียสละของพวกนี้เพื่อที่จะเราจะได้อยู่ในฐานะความเป็นมนุษย์เสมอกัน แล้วใครมีศักยภาพในการเผยแผ่มากคุณก็ดึงศาสนิกของคุณเอาเองสินะครับการทำแบบนี้ครับมันจะทำให้เรามันจะเกิดสันติภาพที่แท้จริงนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องเถียงไม่ต้องทะเลาะและเราไม่ต้องฆ่าฟันกันนะ สรุปก็คือรัฐ secular เท่านั้นแหละนะครับเป็นสิ่งที่ สังคมไทยจะต้องเรียนรู้ให้มากนะครับแล้วผมเชื่อว่ามาถึงยุคนี้แล้วมันไม่ได้ยากนะครับที่เราจะ ที่เราจะเปิด แล้วเปลี่ยนระบบการบริหารจัดการศาสนากับรัฐปฏิสัมพันธ์ระหว่างศาสนากับรัฐแบบใหม่เพื่อมันจะได้เกิดประโยชน์ กับคนในทุกศาสนาแบบเท่าเทียมกันได้นะครับ